ฝนก็โปรยปลายพอดี นี่เรามาอยู่หมู่บ้านอ่าบ้านผู้ใหญ่บ้านนะครับ
เหลือที่แหละ นี่ดีพ่อ
ลีโออยู่ไหนหาไม่เจอ
ซื้อของ คลิตี้ล่าง
นู่นเนี่ยลีโอครับเท่าไหร่ครับลีโอ
อ่าซื้อของ
เดี๋ยวเราซื้อแค่
โอ้ เดี๋ยวพาไปชมครับ
แพ็คเท่าไหร่
นี่โอ้โห เหมือน
เอาเหล้าขาว
อะไรนะครับ เหมือน ร้านค้าเลยครับโอ้ นี่ใหญ่นะ ปลากระป๋องเบลเริ่มเลย สามสิบบาท หมดนะครับ พามาชมครับ เครื่องดกเครื่องดื่ม มีหมดครับ สปายก็มีครับ แตงโสมก็มี มีหมดนะครับแพมผงแพมเพิร์ส
เจอยกแพ็คคิดไม่ถูกเลย
เหมือนเหมือน
นี่เรายิงยาวไม่ไม่จอดกินอะไรใช่ไหม
พี่รันเอาคาราบาวไหม
ไม่เอาครับ
ฟาดลงอะไร แค่นี้นะ
แต่นี่เป็นเป็น เป็นอะไรมงเหมือนเดิม
อ๋อเอ่อคน กะเหรี่ยงครับ
กะเหรี่ยง
กะเหรี่ยง
เต้นเจอไม่ไปเหรอ
พอมาคลิตี้ล่างนี่เป็นกะเหรี่ยง
กะเหรี่ยง
เต้นเต้นเหรอ
ของพี่จีนอ่ะเต้น
เต้าหู้แผ่นเปล่า เอามาส่งแผ่นเต้าหู้เราไม่มีเลยเนี่ย
มีน้ำแข็งนะครับ มีน้ำแข็งมี น้ำมันด้วยน้ำมันขาย
เพราะว่ามันเป็น เลี้ยงตรงนี้มันเป็นโรงเรียนมันมียันมสาม ใช่ครับ วันเด็ก พวกพี่ก็ติดธุระติดเด็กเลี้ยงเด็กเลี้ยงล่างด้วยอะไรด้วยเราต้องถ้าไม่มาก่อนเรามา
ตรงตรงนี้โรงเรียนไหม
เป็นโรงเรียนครับ
โรงเรียนอะไร
โรงเรียนทุ่งเสือโทน
อ๋อ
ได้จ้ะไม่บอกเยซี่
มียันมสาม มียันมสาม
ได้นะ
มสามเลยเหรอ
ใช่ครับ
ตรงนี้ก็โซล่าเซลล์อย่างเดียว ตรงนู้นก็ ที่เห็นเรา พวกปุ๋ย ผ้าหญ้า ดูบรรยากาศ
ไม่ทันอยู่อะ
โอ้มาไหวมาก
บอกแล้วยูมันมาแป๊บเดียวแล้วมันใช้เต็มที่ก็สองชั่วโมงอะ เดี๋ยวเราถอยหลังแล้วก็ลงใช่ไหม
โอ้ท้ายขบวนยังมาไม่หมดเลยอ่ะ เออเล่ไหมเล่ ท้ายขบวน โอ้โห ผู้ใหญ่นี่ นี่นะที่ทำการผู้ใหญ่ โอ้มีทุกสิ่งทุกอย่างเลย
เขาซื้อเขารับซื้อพืชไร่ทุกอย่าง
ผู้ใหญ่ เหรอ